การจัดฟันก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างใบหน้านะคะ เพียงแต่ว่าถ้าถามว่าน่าจะเปลี่ยนไหมอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนได้บ้าง ค่ะ จัดฟันหน้าเปลี่ยนไหมนะคะ จริงๆแล้วอาจจะต้องแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ถ้าเราจัดฟันในช่วงที่ยังเด็กอยู่ยังมีการเจริญเติบโตเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างกระดูกขากรรไกรและใบหน้าอยู่แล้วนะคะ โดยธรรมชาติเนี่ย เด็กๆเนี่ยหน้าก็จะยังกลมๆสั้นๆนะคะ เมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่น ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายเรากำลังสูงขึ้นนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยกระดูกขากรรไกรและใบหน้าก็จะเริ่มยาวขึ้นเช่นกันนะคะ ซึ่งถ้าเราจัดฟันในช่วงนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าเออดูเหมือนจะหน้าเรียวขึ้นแต่จริงๆแล้วมันมาจากการเจริญเติบโตตามปกติของร่างกายค่ะ แต่ว่าถ้าในเป็นในช่วงจัดฟันในช่วงผู้ใหญ่แล้วเนี่ย การจัดฟันก็ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างใบหน้านะคะ เพียงแต่ว่าถ้าถามว่าน่าจะเปลี่ยนไหมอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนได้บ้าง เพราะว่าถ้าจัดฟันแล้วเนี่ย คุณหมอก็จะมักจะบอกว่าเอออย่าเคี้ยวอาหารแข็งอาหารเหนียวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจัดฟันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เราทานอาหารลดลงแรงบดเคี้ยวอาจจะน้อยลงมันอาจจะเป็นไปได้บ้างที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอาจจะดูตอบขึ้น แต่เมื่อเราปรับตัวได้นะคะ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ